สวัสดีครับเพื่อนๆทาง Facebook นะครับแล้วก็ใน YouTube นะครับ วันนี้พบกับช่องของนฤกรเหล็กไหลนะครับ นฤกรเหล็กไหลเล่าเรื่องนะครับวันนี้นฤกรเหล็กไหลนะครับจะเดินทางนะครับ ไปกระทำพิธีนะครับอัญเชิญนะครับองค์ปู่พญาสมิงเหล็กไหลนะครับ ตามธรรมตามธรรมธรรมชาตินะครับที่นฤกรเหล็กไหลได้เคยไปสำรวจไว้แล้วนะครับครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สี่แล้วที่เดินทางไปนะครับ สามครั้งแรกกันประสบความสำเร็จมาดูว่าครับว่าครั้งที่สี่นี้จะประสบความสำเร็จไหมครับนะครับฝากเพื่อนๆใจกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ
ทุกๆครั้งนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปกระทำพิธี อัญเชิญองค์ปู่พญาสมิงเหล็กไหลตามธรรมธรรมชาตินะครับ นฤกรเหล็กไหลและก็ทีมงานจะ เข้ามากราบนะครับ ที่วัดพระธาตุจังหวัดนครศรีธรรมราชอยู่เสมอเสมอนะครับ เพื่อขอพรนะครับให้ท่านประทานพรความสำเร็จความปลอดภัยในพิธีกรรมอัญเชิญองค์ปู่เหล็กไหล เราได้เดินทางมาถึงบริเวณชายป่า ก่อนที่เรา จะเข้าทำไปกระทำพิธี อัญเชิญองค์ปู่พญาสมิงเหล็กไหล เมื่อเราได้เดินทางมาถึงบริเวณชายป่า เราจะต้องประกอบพิธี เปิดป่า เพื่อขอเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา ไม่ให้เจ้าป่าเจ้าเขา ปิดหรือบังป่า เพื่อทำให้เราหลงป่า และป้องกัน สัตว์มีพิษทั้งหลาย หรือสัตว์ที่ดุร้ายทั้งหลาย ไม่ให้มาทำอันตรายเรา รวมไปถึงภูตผีปีศาจ คุณไสย มนต์ดำ ที่จะเกาะติดตามเราไป มีมาตั้งแต่โบราณ พรานป่า หรือผู้มีอาคม ที่เขาเข้าไปหาของป่า หรือเข้าไปหาของดีภายในถ้ำ เขาใช้กันมานานแล้ว
เมื่อเดินทางมาถึงบริเวณนาธรรม ก่อนที่จะปูผ้าขาวว่างเครื่องเส้นไหว้ จะต้องกล่าวขอที่เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าธรรมซักก่อน หลังจากนั้นกล่าวคำอัญเชิญถวายเครื่องเส้นบอกเจตนาว่ามาทำอะไร เสร็จจากพิธีตรงนี้ทำพิธีกันตัวทำพิธีเปิดธรรมเป็นลำดับต่อไป เอานะครับ หลังจากที่เราทำพิธีเปิดธรรมแล้วนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ เราจะได้เดินเข้าไปภายในถ้ำกัน จะสังเกตลักษณะภายในถ้ำได้ว่า เป็นถ้ำที่ใหญ่โตมากๆนะครับ และมีทางเดินแยกกันออกไปได้หลายทางหลายห้อง แต่ละห้องมีเพดานถ้ำที่ไม่สูงมากนะ จะสังเกตได้ว่าเป็นเพดานถ้ำที่ไม่มีช่องไม่มีรูเลย ภายในถ้ำจะสะอาดสะอ้านไม่มีกลิ่นของขี้ขังข้าว มีสายน้ำไหลผ่านและมีขี้เหล็กไหลมากๆ อากาศภายในถ้ำเย็นสดชื่นสบายนี่แหละครับตรงตามตำราเลย มีทางเดินของเหล็กไหล นะครับจะสังเกตได้ว่าจะมีทางเดินของเหล็กไหล เป็นถ้ำที่ตรงตามตำรา มีบางช่วงที่มีอาการหูอือ เพราะว่ามีพลังงานของเหล็กไหลไหลเวียนอยู่บริเวณนั้น หมอเชิญเหล็กไหลต้องรู้นะครับว่า ร่างแม่อยู่ตรงไหน ร่างลูกอยู่ตรงไหน ไม่ใช่ว่าคิดจะปูผ้าขาวตรงไหนหนังอัญเชิญตรงไหนก็ได้นะครับต้องศึกษากัน รอยทางเดินของเหล็กไหล มีเต็มทั่วถ้ำนะครับที่เคลื่อนที่ออกไปเสพน้ำผึ้งทุกวันพระใหญ่ ขึ้นสิบห้าค่ำนะครับท่านก็จะออกไปเสพน้ำผึ้ง มาดูประวัติเหล็กไหล ในตำราเขาเขียนไว้ว่า เหล็กไหล ถือกำเนิด ประมาณ เจ็ดพัน ปีบรรพกาลก่อประวัติ องค์ฤาษีนามกัสสปะผู้มีเดชะญาณ บำเพ็ญอยู่ในธรรมอำนาจจิตฤทธิ์ไกร เล่นแหล่แปรธาตุด้วยเข้าถึงวิชา เพ่งญาณส่องเห็นแหล่หนึ่งในผนังธรรม เดี่ยวแข็งเดี่ยวอ่อนล้อมเหลวเลื่อนไหล ประเดี๋ยวแยกตัวประเดี๋ยวร่วมตัวเป็นที่อัศจรรย์ ฤาษีจึงใช้ฤทธิ์แห่งญาณดึงแหล่ออกมา อันแหล่นั้นลือว่าเหล็กมิชัยขายเหล็กไม่เชิง อยู่ตามธรรมธรรมชาติทำผาไหลฤทธิ์ใด กัสสปะฤาษีบรรจุพลังอำนาจแห่งญาณ อัศจรรย์พันลึกและยืดหดหายตัวได้ ละลายรวมตัวบินไปกลับมา ดังใจเนรมิตกลายเป็นเหล็กไหลวิเศษ ต่อมาไม่นานฤาษีกัสสปะถึงการมรณะ ทอดวิญญาณเข้าไว้ในแล ทำให้แหล่นี้มีอำนาจฤทธิ์ดุจดังฤาษี ยืดได้หดได้ละลายหายตัว กลายเป็นตำนานให้ชาวฤาษี ผู้ปฏิบัติอยู่ป่าเขาทำดอย เมื่อการดับขันธ์มวยมรณะในธรรม วิญญาณเข้าสิงสู่แหล่ถาดนีนา อานุภาพฤทธิ์ฤาษีนามว่า เหล็กไหล นั่นคือประวัติเหล็กไหล ที่ครูบาอาจารย์ที่ท่านได้เขียนไว้ ต่อไปนะครับจะเป็นการเข้าสู่พิธีการอัญเชิญองค์ปู่พญาสมิงเหล็กไหลนะครับ พุทธังวันทิตวาข้าพเจ้าขอไหวซึ่งพระพุทธคุณัง ธัมมังวันทิตวาข้าพเจ้าขอไหวซึ่งพระธรรมคุณัง สังฆังวันทิตวาข้าพเจ้าขอไหวซึ่งพระสังฆคุณัง อันหนึ่งข้าพเจ้าขออาราธนาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสงฆ์เจ้า อีกทั้งคุณพระบิดามารดาคุณอุปัชฌาย์ครูอาจารย์คุณพระฤาษีนารอดคุณพระฤาษีนารายคุณพระฤาษีตะงัวคุณพระฤาษีตะไฟคุณพระฤาษีปะไรโกฏคุณพระฤาษีกัสสปะคุณพระฤาษีไก่ภพคุณพระฤาษีทัศนะมงคลทั้งพระเพชรรู้กันและนักสิทธิวิทยาอีกทั้งนางพระธรณีนางพระคงคาพระเพิงพระพราย ลูกจะขออัญเชิญปู่เจ้าสมิงเหล็ก จงเสด็จลงมาในมณฑลพิธี ในขณะที่เรา กล่าวบทอัญเชิญเพื่ออัญเชิญองค์ปู่พญาสมิงเหล็ก เราต้องมีจิตใจที่แน่วแน่ ตั้งมั่นไม่วอกแวก เราจะต้องกล่าว ตั้งธาตุ
ปลุกธาตุ ล้อมธาตุและดึงธาตุออกมา ในพิธีกรรมตรงนี้เราจะต้องกล่าวตั้งแต่หน้าปากถ้ำแล้วว่าเราจะมาขออัญเชิญองค์ปู่พญาสมิงเหล็กไหลให้ท่านได้ยืดย่อยลงมาให้ได้ชื่นชมบารมี ระลึกถึงครูบาอาจารย์อยู่เสมอจิตใจจะต้องไม่วอกแวก จะไม่ได้รับอันตราย ในการกระทำพิธีอัญเชิญองค์ปู่พญาสมิงเหล็ก หล่อด้วยน้ำผึ้ง พ่อท่านยืดย่อยรอบไปแล้ว เราก็ต้องอธิษฐานจิต ก็ขอให้ท่านได้สำเร็จองค์ลงมาเป็นชนิดไหนก็ได้เป็นวันนะไหนก็ได้ก็แล้วแต่ท่านจะเมตตา เหล็กไหลนี้นะท่านเป็นของเหลว เมื่อท่านออกมาแล้วนี้กระทบกับอากาศ ก็จะกลายเป็นของแข็ง ก็ได้ลงมาในพื้นผ้าขาวตามที่เราขอไว้
จิตตังพระมามานิมามาอาคันชัยอาคันชยาปันตังปันตังโสทายานามานาอาโนโกนกาโกโนอานาอากังอูมีอมีมยสุตังสุนาพุตังอาสุนาอาจิตตังพระมามานิมามาอาคันชัยอาคันชยาปันตังปันตังโสทายานามานาโนโกนกา
หลังจากที่ได้กระทำพิธีอัญเชิญองค์ปู่พญาสมิงเหล็กไหลเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะสังเกตได้ว่าในพื้นผ้าขาวจะมีเหล็กไหลวรรณะสีต่างๆลงมาเยอะแยะมากมายเลยครับเพื่อนๆเป็นเหล็กไหลโกดปี แล้วก็เป็นเหล็กไหลแก้ววรรณะสีชมพูสวยสดงดงามมาก เป็นเหล็กไหลหยาดน้ำฟ้าธราวดีที่ว่าได้เสด็จลงมาในเทียนนะครับอันนี้ก็จะเป็นเหล็กไหล หยาดน้ำฟ้าธราวดีในพิธีนึงก็ไม่ค่อยจะลงมาเท่าไหร่นะครับอัญเชิญยาก ก็จะเป็นเหล็กไหลแก้วนะครับที่เสด็จลงมาจากผนังถ้ำนะครับเป็นเหล็กไหล วรรณสีน้ำผึ้งนะครับ
ฝากติดตามนฤกรเหล็กไหลเล่าประสบการณ์ ใน อี พี ต่อไป ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณครับ